ครับผมก็
ทำหรือก็
ขอบคุณด้วยนะครับจาก
ไอ้มันจูบกันอ่ะไอ้เลย ทำหรือก็ ไอ้เหล็กดอกไม้กัน โอเค มองหน้า มองหน้ากันสิมองหน้าน้อง มองนานๆอ่ะมองตากันก่อนดิอ่ะ ถามใจว่าแบบตอนนี้เรา ทำงานไหวกันไหมทำงานไหวไหมทุกวันนี้ทำงานไหวไหม
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ไปว่าไม่ได้ฟุก อ่ะเอาดอกไม้ให้น้องดิ
เดี๋ยวใหม่นะ ครับ
นี่กูเป็นอากาศไปเลยนะ อ่ะลิลลี่เอาให้พี่ฟุกบ้างเฮ้ยปกติฟุกคุกเข่าอ่ะลิลลี่คุกเข่าเอาดอกไม้ให้ฟุกบ้างดิอ่ะ <laughs> ร้อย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 เลยหยอดไอ้น้องได้พั่วร้อยเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณแม่ยกและฟุกลี่นะครับผมที่เอา ดอกกุหลาบมาให้วันนี้นะครับ
เสร็จแล้ว ลิลลี่มีอะไรจะพูดไหม
ก็ขอบคุณแม่ยกและฟุกลี่ แล้วก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ยังชื่นชอบ ในคำว่าฟุกลี่หนู
แล้วลิลลี่ยังชอบฟุกอยู่ไหม ถามไหมไม่ให้ตอบเฮ้ย ช่วงนี้สนุกกันต่อกับพวกเรานะคะผีใต้โหงส่ง